การถ่ายทำรายการหรือฉากดังกล่าว ปฏิบัติตามมาตรการ Universal Prevention และมีมาตรการป้องกันความเสี่ยงสำหรับกลุ่มเสี่ยง 608 อย่างเคร่งครัด ถอดหน้ากากเฉพาะอยู่หน้าฉากเท่านั้น ช่อง 7 HD บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัด มหาชน บริษัทสารดีจำกัด เสนอ เรื่องจริงผ่านจอ รูปแบบกลโกงเกมออนไลน์ รูปแบบไหนถูกโกงมากที่สุด
โห เยอะมาก
แฉกลโกง อาชญาเกมออนไลน์
ก็มีอย่างนี้ได้ยังไงวะน้องจะเอาเงินไปกินข้าว
เปิดพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ ต่อชีวิตต่อลมหายใจ
ถ้าไม่ได้รับการรักษาทันท่วงทีก็อาจจะติดเชื้อเสียชีวิตได้แน่นอน
อุกอาจยามวิกาล ยิงดับคลั่ง
เป็นพวกสลิปนะคะที่หนูโอนให้เขา
โอ้โห
ก็เยอะมากเลยค่ะที่หนูโอนให้เขาประมาณ2-3วันนี้เองค่ะที่เริ่มรู้ตัวว่าเขาโกงแน่นอนค่ะ
นี่คือเหยื่อจำนวนหนึ่งที่สูญเงินตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักแสน โดยเสียรู้ให้กับคนในวงการเกมด้วยกัน ที่เปลี่ยนจากผู้เล่น ผู้ซื้อและผู้ขาย กลายเป็นโจรออนไลน์อย่างหน้าตาเฉย ข้อมูลเหล่านี้คนที่จะรู้ดีคือ คุณมรุตทรัพย์โรจนสกุล หรือที่เด็กเล่นเกมรู้จักก็คือพี่แก๊ส X2 ผู้ที่ชื่นชอบการเล่นเหมือนเด็กผู้ชายทั่วๆไป จนวันนี้เขาผันตัวมาเป็นยูทูบเบอร์สายเกม และเส้นทางนี้เองทำให้เขารู้เล่ห์เหลี่ยมกลโกงเกม และออกช่วยเหลือเหยื่อ เพื่อกระชากหน้ากากโจรขยะบนโลกออนไลน์ พร้อมกับทำคลิปลงช่อง YouTube เพื่อให้ทุกคนรู้เท่าทันกลโกงก่อนที่จะตกเป็นเหยื่อรายต่อไปครับ
โหนับไม่ถ้วนเลยครับพี่ ไม่รู้เลยว่าตัวเองช่วยมากี่เคสแล้วครับ แต่ในคลิปที่เราลงไปนะฮะผมเดาๆว่าน่าจะอยู่เลขประมาณสัก 80-90 คลิป ที่เป็นเคสเฉพาะช่วยเหลือสังคม จับคนร้าย ตีแผ่มุมต่างๆ เพื่อป้องกันเตือนภัยอะไรเงี้ยครับประมาณ 80 กว่าคลิปครับ ขายครับผม 4,500 ครับอันนี้มันไม่เชื่อแน่เลยว่ะเพราะเนี่ยมันต้องคิดว่าคนอื่นน่ะเหลี่ยมมันพวกที่มันขี้โกงอ่ะมันจะระวังตัวเองมาก
จากคลิปแรกเมื่อประมาณ 8 เดือนที่แล้ว ที่คุณแก๊สตัดสินใจแชร์เรื่องราวของน้องคนหนึ่ง ถูกโกงจากการซื้อขายรหัสเกมกับเพจเพจหนึ่ง ลงในช่อง YouTube ของตัวเอง ปรากฏว่าชั่วข้ามคืนมีคนเข้ามาชมเกือบ 400,000 วิว หลังจากวันนั้นคุณแก๊สก็ได้รับแจ้งเรื่องราวกลโกงมาโดยตลอด จากเหยื่อที่ inbox เข้ามาเป็นจำนวนมาก วันหนึ่งเป็นร้อยราย และเหยื่อแต่ละคนก็ถูกโกงสารพัดรูปแบบ นี่จึงทำให้เขาหยุดไม่ได้ ที่จะช่วยเหลือผู้เสียหายโดยเฉพาะเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 15 ปี
มูลค่ารวมกว่าหมื่นล้านบาทต่อปี คิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือ 66%จากทั้งหมดในประเทศไทย นั่นหมายความว่าถ้าประเทศไทยมีคน 100 คนจะมีคนที่ถูกโกงในแต่ละปีกว่า 66 คน ทุกๆคนคิดดูสิครับว่ามันมากมายขนาดไหน
รูปแบบกลโกงเนี่ยเกมออนไลน์พวกเนี้ยมันมีกี่รูปแบบแล้วรูปแบบไหนที่แบบโดนหลอกกันมากที่สุด
โห เยอะมาก ถ้าพูดถึงกลโกงวิธีการในการต้มตุ๋นของพวกมิจฉาชีพนะ
อืม
โอ้โห พิสดารยิ่งกว่าเพชร 18 กะรัตอีกพี่ผมจะบอกให้
อืม
แล้วมันมีวิธีการใหม่ๆมาเรื่อยๆ ตามแพลตฟอร์มต่างๆ ที่มีการอัปเดต พอมีการอัปเดตปุ๊บเนี่ยมันก็จะคิดวิธีการใหม่มาที่เรานึกไม่ถึงครับ
อืม
ครับ แต่วิธีการที่เรารู้สึกว่ามันใกล้ตัวเรามากที่สุด
อืม
และน้องๆมีโอกาสที่จะถูกหลอกง่ายที่สุดนะฮะ ก็คือการซื้อขายสร้างเพจขึ้นมาให้ดูน่าเชื่อถือ
อืม
มีคนติดตามเยอะๆ มีลักษณะของตัวเพจรูปแบบต่างๆ ที่ดูมีความเป็นมืออาชีพ ไม่น่าเชื่อว่ามันพัฒนาไปถึงการมีเว็บไซต์ มันพัฒนาไปถึงการมีระบบ call center
อืม
มันพัฒนาไปถึงการระบบมีแอดมินในการควบคุมดูแล LINE แอดต่างๆ ถ้าเปรียบเทียบกับพวกเว็บพนัน
อืม
อย่างนั้นเลยฮะ
จำนวนเงินที่มากกับการซื้อขายกันในเกม อาจจะเป็นจุดล่อให้คนเล่นเกมด้วยกัน เห็นช่องโหว่และก็ลงมือโกงกันเอง อย่างเช่นกรณีของเด็กหญิงอายุ 14 ปี ที่กลายเป็นโจรโกงเงินเหยื่อไปทั้งหมด 140,000 บาท เมื่อคุณแก๊สได้รับแจ้งเรื่องราวนี้เข้า เขาจึงรวบรวมหลักฐานเข้าแจ้งความและลงพื้นที่ไปถึงบ้านคนโกงกันเลยครับงานนี้
ปรากฏพอเอาของไปแล้วเนี่ยเอาไปขายแล้วก็เอาเงินเราไปเลย 62,000 บาท เป็นของในออนไลน์ครับ อธิบายไปคุณยายก็จะงงเอาเป็นว่าเป็นของในออนไลน์ อย่างที่เราตามไปถึงบ้านคนร้ายอายุ 14 ปี ที่โกงเงินผู้เสียหายจากการซื้อขายรหัสเกม Free Fire ไป 140,000 บาท ครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีการพูดคุยกับคนร้าย ผ่านออนไลน์ในระดับหนึ่งแล้ว นัดหมายกันที่จะจ่ายเงิน ปรากฏว่าคนร้ายเนี่ยพอถึงวันแล้วก็เบี้ยวนัดไม่จ่าย หลังจากนั้นก็มีการหนีหายบล็อกแล้วก็หายไปเลยแต่ว่าเรามีข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับตัวคนร้ายหมดแล้ว
อืม อืม
เราก็เลยพาผู้เสียหายครับเดินทางไปที่บ้านคนร้ายเพื่อที่จะไกล่เกลี่ยพูดคุย
ค่ะ
พอไกล่เกลี่ยพูดคุยเสร็จปุ๊บเนี่ยทางบ้านรับรู้เนี่ยก็เลยไปโรงพักกันต่อ
อืม
ครับ ก็เรียบร้อยแล้วเคสนี้ก็จบลงด้วยดีครับ
ค่ะก็คือเขาโกงคนเดียวเลย 140,000
โกงคนเดียวเลยครับใช่ครับ 140,000 บาทเป็นเด็กผู้หญิงวัย 14 ปีครับ
แล้วเขาเอาเงินไปทำอะไรคะ
ไม่บอกครับ
อืม
ไม่บอกครับพยายามถามอยู่หลายครั้งมากแต่ไม่บอกเลยครับ
อืม
ผมก็เชื่อว่าน่าจะเป็นพนันนะ
อืม แล้วคือพ่อแม่เขาก็ไม่รู้ด้วย
ไม่รู้ครับที่บ้านไม่รู้เลยครับว่ารู้วันนั้นสดๆที่ผมไปเลยครับ
ว่าลูก อืมว่าลูกไปโกงเงินในเกมมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะแล้วคนที่ถูกโกงอะคะเป็นใคร
คนที่ถูกโกงก็เป็นน้องผู้ชายคนหนึ่งที่มาทักข้อความเข้ามาใน inbox ของเพจเรา
อืม
เพื่อที่จะมาเล่าเรื่องราวอย่างเงี้ยให้เราฟังครับ
อืมค่ะ
ใช่ครับ
เขาโดนยังไงคะ
น้องคนนี้ซื้อรหัสเกมครับจากผู้หญิงคนนี้จากน้องผู้หญิงคนนี้หลังจากโอนเงินให้เนี่ยน้องผู้หญิงก็บอกว่าเดี๋ยวรอสักครู่จะส่งรหัสเกมให้ แล้วก็เบี่ยงบ่ายอ้างติดนั่นติดนี่
ค่ะ
จนสุดท้ายครับก็คือ ไม่ให้ไม่มีให้ ครับแล้วก็กลายเป็นว่าเราต้องไปตามจนเป็นคดีความอย่างที่ อยู่ในคลิปครับ
ส่วนกรณีนี้เด็กผู้เสียหายเดินทางมาหาคุณแก๊สถึงที่บ้านเลยครับ หลังสูญเงินเกือบ 400 บาทที่เก็บสะสมในเกมให้กับพี่ที่รู้จัก
นีโม่ไปเล่นเกมอะไรแล้วไปถูกหลอกยังไงบ้าง ตอนนั้นนะคะ
เกม Free Fire ครับ แล้วก็ พี่ที่เรียนอยู่ด้วยกันเขาโกงไปครับ แล้วเขาก็โกหกว่าไม่ได้โกงแต่ แล้วรหัส Free Fire ผมก็เด้งออก แล้วพี่ผมเลยตามให้ แล้วก็รู้ว่าเป็นพี่คนนี้ครับ
อืมเขาหลอกยังไงคะ
ครับเขาแฮ็กข้อมูลไปครับ
การช่วยเหลือแต่ละราย คุณแก๊สไม่ได้เอาจำนวนเงินเป็นที่ตั้งว่าจะมากหรือน้อย เขาแค่ต้องการกำลาบคนโกงให้หยุดพฤติกรรมที่ผิดๆก่อนที่ความผิดเพี้ยนนี้มันจะขยายความรุนแรงต่อไป นี่จึงทำให้เขาต้องลงแรงมาพูดคุยกับเด็กเพื่อให้เรื่องนี้จบกันด้วยดี และไม่ไปทำพฤติกรรมแบบนี้กับใครต่อไป
เอาซันมานี่ดิสวัสดีครับเฮ้ย ไปโกงน้องเขาอ่ะโกงไอ้นีโม่อ่ะยังไงวะซัน
อ๋อ ครับ
มานี่ดินีโม่มานี่ดิเนี่ยโกงน้องเนี่ยน้องเอารหัสขายเนี่ยแล้วเขาไปตามจับแล้วว่าเอา ID ไปขายให้คนอื่นเขาแล้วเขาก็เห็นอยู่ว่า ID ที่เอาไปขายอ่ะเขาก็ไอคนที่ซื้อมาไปบอกว่าเป็นคนเอาไปขาย ซันอย่างนี้ได้ยังไงวะน้องจะเอาเงินไปกินข้าว
ครับผมขอโทษครับ
ไม่ทำตัวอย่างนี้วะ
ผมไม่รู้ครับพี่ผม ก็อยากได้ตังค์เหมือนกันครับ
ผมคิดว่าปัจจัยหลัก มีอยู่2ปัจจัย ที่ทำให้คนเหล่านี้ครับ มักจะกลายเป็นมิจฉาชีพแล้วกลายเป็นแบบคนที่จะมาโกงในโลกออนไลน์
อืม
หนึ่งคือเกิดความโลภ
อืม
ครับ แล้วก็รู้เท่าไม่ถึงการส่วนใหญ่จะเป็นเด็กล้วนๆเลยครับเป็นเด็กล้วนๆรู้เท่าไม่ถึงการว่าการทำแบบนี้ผลที่ตามมามันจะมีอะไรบ้างจะเกิดอะไรขึ้นกับสิ่งที่ทำบ้างเขาไม่รู้ กับสองเริ่มต้นจากการเป็น คนซื้อขายอย่างถูกต้อง
อืม
แล้วเห็นช่องโหว่อะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของช่องโหว่ทางกฎหมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของช่องโหว่ของการทำธุรกิจที่มันยากที่จะไปตามว่า ผู้ขายหรือผู้ซื้อคนนั้นนะฮะเป็นใครพอเขาเห็นพอเกิดช่องโหว่เห็น ข้อผิดพลาดในการซื้อขายบนโลกออนไลน์ตรงนี้ครับมันเลยทำให้เขารู้สึกว่าการที่เขาโกงอะฮะโอกาสที่จะตามจับตัวเขาเนี่ยมันก็ยากมากแล้ว
อืม
ไม่หนำซ้ำนะฮะการไปแจ้งความเนี่ยยากมากกว่า
อืม ค่ะ
และส่วนใหญ่โดนโกงเป็นเด็กไงพี่
อืม
14-15 ปีอะ
ค่ะ
เด็กที่ไหนมันจะไปแจ้งความได้ตำรวจที่ไหนเขาจะสนใจเอาจริงๆเลย
ค่ะ
ครับนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสังคมที่แบบเราแบบ หลายๆคนไม่ค่อยพูดกัน
เกิดเหตุการณ์ใหญ่ในวงการเกมที่มีกลุ่มรับจ้างปั๊มแรงทำให้วงการเกมต้องสั่นสะเทือนถึงกับมีการแบน ID นับแสน
ถ้ามีคนจ้างมึงปั๊มแรงอะ มึงทำปะ
เอาดิพี่แค่เล่นเกมแล้วยังได้ตังค์อีกโคตรคุ้มอ่ะ
ถ้าพูดถึงเรื่องของการปั๊มแรงใช่ไหมพี่ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการจ้างถ้าปั๊มแรงก็คือ จ้างเล่นให้ <coughs> ขี้เกียจเล่น
เออ
ไม่มีเวลาไปเล่นแต่อยากเก่ง
ค่ะ อืม
เด็กนิยมเอา ID เนี่ยฮะมาโอ้อวดกันเป็นเหมือนวัตถุทางสังคมที่บ่งบอกถึงความมีหน้ามีตา
อืม อืม
ถ้าเกิดว่าโลกของเราเนาะผู้ใหญ่เขาจะมองว่ารถแบบ Lamborghini
อืม
กระเป๋ากุชชี่
อืม
หรือข้าวของเงินทองที่มีมูลค่าเด็กเขาโอ้อวดแล้วบ่งบอกถึงความมีหน้ามีตาทางสังคมผ่าน รหัสเกม
อืม
ที่ เก่งแล้วมีเลเวลที่สูง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับก็มันก็จะทำรู้สึกว่าอีกเพื่อนๆก็จะรู้สึกว่าโอ้โหมันเท่มากมันดูดีมากเขาก็เลยนิยมที่จะเอาเงินเนี่ยไปจ่ายจ้างคนเล่นเกมแทน
อืม
เพื่อให้ ID เนี่ยเก่งปรากฏว่าพอจ้างเสร็จปุ๊บเนี่ยไม่ได้เสียแค่เงินจ้างนะครับรหัสก็ไม่ได้คืนด้วย
อืม
ครับนี่ก็คืออีกวิธีกลโกงหนึ่งที่เด็กๆมักจะไปโดนกัน
นั่นก็เท่ากับว่าการรับจ้างปั๊ม rank หรือเพิ่ม ranking ให้กับตัวเอง เป็นอีกหนึ่งรูปแบบกลโกงที่สร้างรายได้ให้กับผู้รับจ้าง และหากเกิดการโกงกันขึ้น กฎหมายก็ไม่สามารถเอาผิดได้ ทั้งหมดที่คุณแก๊สพยายามตีแผ่ความจริง ก็เพื่อจะเตือนคนเล่นเกมในโลกออนไลน์ โดยเฉพาะเด็กๆและเยาวชน ที่ชีวิตประจำวันอยู่แต่หน้าจอคอมหรือมือถือ สิ่งสำคัญที่น่ากังวลที่สุดคือ ยังมีเด็กบางคนที่ไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี อาศัยการเล่นเกมเป็นช่องทางการโกงเงินคนอื่น และขณะนี้ยังลอยนวลอยู่บนโลกออนไลน์ครับ
เรากำลังจะเข้าสู่โลกแบบในดิจิตอลอย่างสมบูรณ์แบบอะฮะ
อืม
โลกออนไลน์อย่างสมบูรณ์แบบเด็กทุกวันนี้เติบโตมากับการอยู่หน้าจอของโทรศัพท์24 ชั่วโมงเราไม่มีทางที่จะไปดูเขาได้ตลอดเวลาหรอก
อืม
ไม่รู้เลยว่าเขาจะไปเล่นอะไรทำอะไรซื้ออะไรหรือคุยอะไรกับใครอะครับนั่นแปลว่าเขาจะมีโอกาสที่จะถูกโกงอะสูงมากๆไม่น่าเชื่อเลยนะคนทั่วๆไปอาจจะไม่เชื่อว่านี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น
ค่ะ
เปิดพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ ต่อชีวิตต่อลมหายใจ
ถ้าไม่ได้รับการรักษาทันท่วงทีก็อาจจะติดเชื้อเสียชีวิตได้แน่นอน